ยา Risperidone ใช้รักษาอะไรและมีผลข้างเคียงอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวยา Risperidone เนี่ยเป็นยาในกลุ่มยาต้านโรคจิตหรือ antipsychotic ครับก็กระบวนการออกฤทธิ์เนี่ยตามนี้เลยนะฮะจับกับหลาย receptor เลยนะฮะตัวที่ยุ่งเยอะๆก็จะเป็นเซโรโทนินกับโดปามีนนะครับที่มีผลในแง่ของการรักษานะครับซึ่งมันก็ใช้รักษาได้หลายโรคนะครับ ตั้งแต่โรคจิตเภท โรคจิตอารมณ์นะฮะโรคไบโพล่าใช้เสริมกับยาต้านเศร้าในการรักษาโรคซึมเศร้า ใช้รักษาในโรคย้ำคิดย้ำทำที่รักษายากๆนะครับใช้รักษาในโรคติกส์ได้ โรคฮันติงตันที่มีการเคลื่อนไหวผิดปกติก็ได้นะครับแล้วก็มีอาการวุ่นวายในคนไข้ที่ใช้ยาเสพติดอาการวุ่นวายในคนไข้ที่เป็นออทิสติก แล้วก็คนไข้สมองเสื่อม นะครับซึ่งขนาดในการรักษานะครับก็จะมีประมาณที่ 2-8 มิลลิกรัม ในคนไข้ที่เป็นโรคจิตเภท ครับตัวยาเนี่ยมีเม็ดขนาด 1 มิลลิกรัม 2 มิลลิกรัม แล้วก็เป็นยาน้ำ นะครับก็ข้อดีของยานะครับคือ